สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ หลังจากที่ Isuzu Motor นะครับ ได้มีการเปิดเผยแผนเกี่ยวกับการศึกษา และพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยมีรถยนต์รุ่นล่าสุดนะครับสำคัญมากๆก็คือรถกระบะไฟฟ้าขุมพลังไฟฟ้านั่นเองนะครับ ปรากฏอยู่ในแผนการผลิต ซึ่งเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็น Isuzu D-Max EV นั่นเอง ล่าสุดนะครับสำนักข่าวญี่ปุ่นนะครับได้มีการเปิดเผยและรายงานเกี่ยวกับ Isuzu Motor นะครับว่าจะมีการวางแผนเปิดตัวกระบะขุมพลังไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย รวมถึงตลาดอื่นๆในอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็โซนอาเซียนไว้นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับมีการหลั่งไหลของรถยนต์ไฟฟ้านะครับแบรนด์จีนเนี่ยเข้ามายังประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะรถในแนว เอส ยู วี นะครับ และมีผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกทั้งยังสถานีชาร์จนะครับ ก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน และยังมีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นชั้นนำออกไปอีกนะครับว่ากระบะรถไฟฟ้าขุมพลังรุ่นแรกของ Isuzu เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานหรือแพลตฟอร์มจาก D-Max รุ่นปัจจุบันหรือโฉมปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ และมีการเตรียมขึ้นสายพานการผลิตณโรงงานในประเทศไทยนะครับ อันนี้ว้าวมากๆ ซึ่งจะใช้เป็นฐานการผลิตหลักเพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและนอกประเทศ ก็ถ้านอกประเทศนี้ก็จะยิงยาวไปโซนยุโรปนะครับ ตะวันออกกลาง แต่ในเบื้องต้นนะครับ ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดของ D-Max EV ว่าจะถูกสร้างขึ้นบนตัวถังแบบใด ระหว่าง Single Cab Space Cab หรือว่า Double Cab นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ มีโอกาสมากๆนะครับ ที่จะอยู่ใน Double Cab เลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การพัฒนาขุมพลังไฟฟ้านะครับ บนพื้นฐานของ D-Max อาจต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพิ่มเติมอีกสักพักนะครับ ก่อนที่เราจะได้เตรียมพบกับ D-Max EV ทาง Isuzu เองครับ อาจจะนำร่องด้วยการเปิดขุมพลังทางเลือก ซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะมาในรูปแบบของไฮบริดและ Plug-in Hybrid เพื่อเป็นการต่อยอดนะครับ หรือว่าต่อกรกับคู่กรณีอย่างสำคัญอย่าง Toyota Hilux Revo นะครับ ที่มีแผนเตรียมเปิดตัวเวอร์ชั่นขุมพลังไฟฟ้าในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ก็สำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ว้าวๆมากๆนะครับ แต่ก็ต้องรออีกนานพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่นานมากครับ ประมาณ สอง ปี ถือว่ารอได้นะครับสำหรับกระบะขุมพลังไฟฟ้าจากทางด้าน Isuzu D-Max นะครับ ซึ่ง D-Max เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับ สลับกับ Revo นะครับ กับ D-Max เนี่ยสลับกันไปสลับกันมาเลยนะครับ ว่าจะขึ้นยอดขายอันดับหนึ่งคงไม่นานเกินรอนะครับ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ